สรุปกลยุทธ์สร้างมูลค่าเพิ่มที่ทำให้ทองสมิทธ์ขายก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ 200 ได้
ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือในความทรงจำของใครหลาย ๆ คนใช่ไหมคะเราก็น่าจะนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ10 บาท 15 บาทเนาะแต่ใครจะไปคิดคะว่าวันหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือจะสามารถขายได้ถึงราคาชามละ 200 บาท ซึ่งแบรนด์ที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้นะคะ ก็คือทองสมิทธ์นั่นเองค่ะ ซึ่งทองสมิทธ์นะคะ สามารถตั้งราคาก๋วยเตี๋ยวเรือได้ชามละ 200ถึง500 บาทเลยทีเดียวค่ะ บางคนนะคะอาจจะคิดว่าใครจะยอมจ่ายในราคาก๋วยเตี๋ยวเรือที่สูงขนาดนี้ แต่ในความเป็นจริงนะคะ ในบางช่วงเนี่ยถึงขนาดต้องมีคนมาต่อคิวเข้าร้านกันเลยทีเดียวค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วนะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าทองสมิทธ์เนี่ยขายดีแค่ไหนใช่ไหมคะ เรื่องนี้นะคะเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในปี 61 ซึ่งเป็นปีก่อตั้งของทองสมิทธ์ค่ะ โดยทองสมิทธ์เนี่ยสามารถทำรายได้ในปี 61 ไปที่ 15 ล้านบาท ถัดมาที่ปี 62 นะคะ ทองสมิทธ์เนี่ยสามารถทำรายได้ได้สูงถึง 154 ล้านบาท และถัดมาที่ปี 63 ที่ผ่านมานี้นะคะ ทองสมิทธ์สามารถทำรายได้ได้สูงถึง 287 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แล้วทองสมิทธ์เนี่ยมีกลยุทธ์อะไรถึงทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือเมนูธรรมดาธรรมดาแบบนี้สามารถขายได้ถึงชามละหลักร้อย วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ อย่างจุดเด่นแรกของทองสมิทธ์นะคะ ที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือการลงลึกในเรื่องของรสชาติแล้วก็วัตถุดิบ และที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะคะ ก็เป็นเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากคุณการกิติเวชแล้วก็ผู้ก่อตั้งอีก 3 คน ซึ่งก็คือคุณโรจนินอัธยุติ คุณอินทิราแดงจำรูน และคุณอัชราบุญดารักษ์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อคุณปาไอเบอรี่นั่นเองค่ะ โดยทั้ง 4 คนนี้นะคะเขาก็ไปตระเวนชิมก๋วยเตี๋ยวเรือจนทั่วค่ะ และสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาระดมความคิดกัน ซึ่งคุณการนะคะที่เขาเป็นเชฟอยู่แล้วเนี่ยก็เลยได้มาพัฒนาสูตรแล้วก็ลงลึกในเรื่องของรสชาติวัตถุดิบ แล้วก็ปรับให้มาเป็นสูตรในแบบฉบับของทองสมิทธ์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังให้ความสำคัญกับในทุกๆรายละเอียด อย่างเช่นน้ำซุปที่ต้องตุ๋นนานถึง 8 ชั่วโมง หรือว่าเลือดเนี่ยก็ต้องเป็นแบบพาสเจอร์ไรซ์เท่านั้นเพื่อให้คนทานปลอดภัยที่สุดค่ะ ส่วนเรื่องของเนื้อสัตว์นะคะ ทองสมิทธ์เนี่ยเขาก็เข้าใจว่าลูกค้าบางคนจะไม่ทานเนื้อบางชนิด ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะมีตั้งแต่เนื้อหมูเนื้อไก่ และที่ขึ้นชื่อที่สุดของทองสมิทธ์นะคะ ก็จะเป็นเนื้อวากิว ซึ่งพวกเขานะคะก็จะดูว่าควรจะใช้พันธุ์อะไรเนื้อส่วนไหนเพื่อให้เข้ากับก๋วยเตี๋ยวในชามมากที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องปรุงที่เราเห็นทั้งหมดนะคะ ก็ต้องผลิตจากครัวกลางเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคั่วพริกการทอดกระเทียม เพราะว่าความสดใหม่เนี่ยก็ยังมีผลต่อรสชาตินั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของทองสมิทธ์ที่น่าสนใจมากนะคะ ก็คือเรื่องของการดึงสิ่งเก่ามาเล่น แต่ว่าต้องเล่าเรื่องใหม่ให้ได้ค่ะ โดยทางผู้ก่อตั้งนะคะ ต้องการที่จะนำเสนอแบรนด์ในรูปแบบใหม่ๆค่ะ ตั้งแต่การตั้งชื่อไปจนถึงการตกแต่งร้าน โดยที่มาของชื่อทองสมิทธ์นะคะ ก็มีที่มามาจากคำว่าทอง ซึ่งเป็นคำที่คุณปาเขาชอบ แล้วก็รู้สึกว่ามันสื่อถึงความเป็นไทยได้ ส่วนคำว่าสมิทธ์นะคะ ก็จะมาจากภาษาบาลีที่พ้องเสียงกับคำว่าสำริดที่แปลว่าการเดินทางไปสู่ความสำเร็จค่ะ และคำว่าสมิทธ์นะคะ ก็ยังเป็นคำที่คนไทยรวมไปถึงคนต่างชาติก็ยังออกเสียงได้ง่ายด้วยค่ะ ซึ่งพอได้ชื่อทองสมิทธ์มาแล้วใช่ไหมคะ ทางผู้ก่อตั้งเขาก็มองว่าชื่อนี้แหละสามารถนำเสนอความเป็นไทย แต่ก็ยังดูมีความทันสมัยได้ ซึ่งตรงกับสิ่งที่พวกเขาอยากจะนำเสนอออกมานั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะคอนเซปต์ในร้านต่างๆเนี่ยก็เลยจะอิงไปกับคำว่าทองสมิทธ์ตามมาด้วยค่ะ และถ้าใครที่เคยมาทองสมิทธ์นะคะ ก็จะเห็นภาพชัดเลยว่าทองสมิทธ์เนี่ยจะถูกตกแต่งให้มาเป็นบ้านไทยสีเข้ม แล้วก็จะไม่มีการวางเรืออยู่หน้าร้านเหมือนกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วๆไปค่ะ แต่ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นการวาดลายกราฟิกบนผนังแทนค่ะ แล้วก็ยังมีการตกแต่งด้วยเส้นสีทอง หรือแม้กระทั่งช้อนในชามนะคะ ก็ยังเป็นสีทองเพื่อให้ดีไซน์สอดคล้องไปกับชื่อร้าน แล้วก็ยังดูหรูหราทันสมัยด้วยค่ะ และจุดเด่นที่ 3 ของทองสมิทธ์เลยนะคะ ก็คือการวางคอนเซปต์ของร้านตัวเองให้ชัดเจน โดยทองสมิทธ์นะคะเขาวางคอนเซปต์ของตัวเองไว้ว่าจะต้องเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงเลย แต่ว่าก็ยังให้ลูกค้าเนี่ยเลือกในรสชาติในแบบที่ตัวเองต้องการได้ โดยมีความเผ็ดให้เลือกถึง 4 ระดับ ใครจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ก็เลือกได้ตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะคอนเซปต์ของทองสมิทธ์เนี่ยก็เลยจะอยู่ตรงกลางระหว่างรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง กับสิ่งที่ลูกค้าสามารถปรับเลือกได้นั่นเองค่ะ และจุดเด่นสุดท้ายของทองสมิทธ์ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของทำเลที่ตั้งนั่นเองค่ะ อย่างทองสมิทธ์เนี่ยก็จะเน้นการเปิดสาขาในพื้นที่ที่เข้าถึงนักศึกษาแล้วก็วัยทำงาน อย่างสาขาแรกของทองสมิทธ์นะคะเขาก็เลือกที่จะเปิดตัวในเซ็นทรัลเอมบาสซีค่ะ ซึ่งผลปรากฏว่าวันแรกที่เปิดตัวเนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีเกินคาดค่ะ ลูกค้าเนี่ยก็มีการพูดกันปากต่อปาก แล้วก็มีการแชร์ลงบนโซเชียลมีเดียที่เยอะมาก ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าการเลือกทำเลที่ถูกต้องกับกลุ่มเป้าหมายนั่นเองค่ะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นเวลากว่า 3 ปีแล้วที่ทองสมิทธ์ได้มีการเปิดให้บริการมา ซึ่งพวกเขานะคะก็สามารถขยายสาขาไปได้ถึง 10 แห่ง และยังมีแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มอีกในอนาคตด้วยค่ะ และจากที่เราได้พูดมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ เราก็คงจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่ทำให้ทองสมิทธ์แตกต่างเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของการเอาใจใส่ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ และแม้ว่าจะเป็นการเอาใจใส่ในเรื่องที่เพิ่มมาอีกนิดนึงจากร้านอื่นๆเนี่ยแต่กลับเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนมองหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบ คุณภาพรสชาติ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของอนามัยนั่นเองค่ะ จนสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าก๋วยเตี๋ยวชามนั้นเนี่ยจะมีราคาสูงถึง 200 หรือว่า 500 ลูกค้าก็ยินดีที่จะควักเงินจ่ายนั่นเองค่ะ